สวัสดีครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์นะครับ สำหรับคนที่ชอบสีบรอนซ์เงินไม่ควรพลาดคลิปนี้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าผมกำลังจะรีวิวรถยนต์ Mitsubishi X-Force คันสีบรอนซ์เงินนะฮะ และรุ่นที่ผมกำลังจะรีวิวต่อไปนี้คือตัวเริ่มต้นหรือรุ่น IGNITE ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ จับชุดตกแต่ง CARLINE เข้ามาใส่ในส่วนของตัว body เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าโปรโมชั่นและชุดตกแต่ง CARLINE สำหรับสีบรอนซ์เงินเนี่ย หน้าตามันจะออกมาหล่อขนาดไหน และดูเท่ขนาดไหนนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ ไปครับ Mitsubishi X-Force นะครับสำหรับสีบรอนซ์เงินเนี่ย จะมีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันก็คือ IGNITE ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัว Ultimate ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท ผู้ชมและ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ ในการรีวิวอุปกรณ์ตกแต่งหรือว่าชุดแต่ง CARLINE ในทุกๆสีของตัวรถ X-Force นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากรีวิวให้ครบทุกสี ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อ สีไหนและใส่ชุดแต่ง CARLINE มันจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่อง YouTube มิตซูไทยแลนด์ของผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับสำหรับด้านหน้า นี่ครับ สีบรอนซ์เงิน ตัวเริ่มต้น ไม่มีรูปลักษณ์เดิมที่มันเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่าเราทำการใส่ชุดแต่ง CARLINE ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงๆ คันนี้มีไฟ daytime running light ตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมชี้เนี่ยครับ แต่ผมไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่าลูกค้าซีเรียสเรื่องในการรับประกันคุณภาพรถยนต์หรือการรับประกันชุดสายไฟนะครับ เพราะว่ากลัวจะไปเชื่อมโยงกับตัวระบบสายไฟไฮบริดนั่นเองนะฮะเพื่อความสบายใจเราก็ต้องไม่ติดให้ลูกค้า แต่เราใส่สเกิร์ตให้มันดูหล่อดูเท่ ดูทันสมัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้นะครับสีบรอนซ์เงินดู side skirt ด้านข้างนะครับ ชุดแต่ง CARLINE แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปกันแบบไวๆเลยนะครับ เพราะว่าจะเน้นสีรูปแบบแล้วก็ตัวสเกิร์ตให้ผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ นี่ครับด้านท้าย สำหรับตัวเริ่มต้นเนี่ย ประตูท้ายจะเป็นแบบ manual นะครับ เวลาเปิดก็จะใช้ ตำแหน่งเปิดประตูนี่ครับ เปิดขึ้นมานะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมแถมก็จะมีถาดท้ายนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องบันทึกหลังรถความคมชัดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วติดให้นะครับ เดินสายให้เรียบร้อย เดี๋ยวดูใกล้ๆดูเดินสายนี่ครับ สำหรับด้านใน ที่ผมแถมเข้าไปก็คือจะเป็นตัวกล้องบันทึกหน้ารถ ตัวนี้มี memory card ให้ทั้งหมด สามสิบสอง แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi กับมือถือได้นะครับ ตัวกล้องจะ ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ ไม่บังทัศนวิสัยในการขับขี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความคมชัดของเขานี่แม่งโคตรโหดนะฮะ ความคมชัดอยู่ที่ โฟร์ เค เลยนะครับผมนี่ฮะ ภายในห้องโดยสารของตัว IGNITE ก็จะเป็น หนังสีดำแบบนี้นี่ครับความแตกต่างระหว่างตัว เริ่มต้นกับตัวกลางแล้วก็รวมไปถึงตัวท็อปด้วย สายประหยัดครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เราก็ได้ออปชั่นเทียบเท่ากับตัวท็อปเลยเพียงแค่ไม่มีประตูท้ายไฟฟ้าไม่มีกล้องรอบคันไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันแต่ระบบความปลอดภัยทั้งหมดที่ผมไม่ได้เอ่ยขึ้นมาเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับสำหรับด้านซ้าย ของตัวข้างบอดี้รถ สวยทุกมุมมองสวยทุกมิติจริงๆสำหรับสีบรอนซ์เงินแล้วก็ใส่ชุดแต่ง CARLINE ผมบอกเลยว่าสวยจริงนะครับผมไม่ได้อวยชุดแต่งนะจริงๆแล้วนะชุดแต่งของประเทศไทยเนี่ยที่ออกแบบมาสำหรับตัว X-Force เนี่ยมีหลายสำนักมากนะครับผมก็ส่งให้ลูกค้าดูว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับสุดท้ายแล้วก็มาจบกับตัว CARLINE นั่นเองนะฮะ วันนี้ผมก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะฮะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ